นักเรียนเปิดหน้า 137 นะครับ วันนี้เราจะเรียนเวกเตอร์นะ ชื่อบทก็คือเวกเตอร์ใน 3 มิติ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารู้จักไอ้ ระบบ 3 มิติก่อนนะ ระบบแกน 3 มิตินะครับ ถ้ามันเป็น 3 มิติก็จะมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z นักเรียนต้องจำไว้นะว่าแกน x เนี่ยชี้ไปทางไหน แกน x ชี้ไปทางไหน นี่นะชี้มาข้างหน้านี่นะ ชี้มาข้างหน้านี่นะ แกน y ชี้ไปทางไหน ทางขวานะ แล้วก็แกน z ล่ะ ขึ้นข้างบนนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาหาพิกัดจุดต่อไปนี้ ก็คือ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาหาจุดเหล่านี้ จุดเหล่านี้นะ โอเค นักเรียนดูโจทย์เลยแล้วกัน ข้อ 1 ครับ ข้อ 1 เนี่ย จุด A โจทย์กำหนดจุด A มาให้ จุด A อยู่ตรงมุมนี้นะ นักเรียนใส่จุดไว้หน่อย สวัสดีครับ ใส่จุดไว้ยัง ใส่ยัง จุด A นะครับ อยู่ตรงมุมนี้ ให้ดูว่ามันไปทางแกน x กี่หน่วย มันไปทางแกน x กี่หน่วย 2 หน่วยนะ เห็นไหมเรียนดูนะมันมา 2 หน่วยนะ 2 ช่อง ไปทางแกน y กี่หน่วย เดี๋ยวนะ โทษที อันนี้อาจจะผิด คือ มันอาจจะผิดนะครับ มันอาจจะอย่างเงี้ย1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะ คือพี่กูขีดเส้นผิด เข้าใจไหม เพราะว่ามันเป็นตรงนี้ 5 นักเรียนลบเส้นออกก็ได้ มันต้องเป็น 5 ช่องอ่ะ โอเค อีกทีนะ ไปทางแกน x 2 ไปทางแกน y เท่าไหร่ 5 เอาใครยัง 4 อยู่ไหม ขีดใหม่ให้มันเป็น 5 ช่องนะครับ ขีดใหม่ให้มันเป็น 5 ช่อง ในนั้นมันผิด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแก้ตรงเลขพวกนี้เยอะนะครับ ไปทางแกน x 2 ไปทางแกน y เท่าไหร่ 5 นะ แล้วก็ไปทางแกน z ก็คือขึ้นข้างบนกี่ช่อง 3 ช่อง ก็จะกลายเป็นจุด A อยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม โอเค คราวนี้เขาบอกว่าจากจุด A ที่เขาให้มาเนี่ยนักเรียนต้องหาจุดพิกัดอื่นๆด้วย จุดชนิดแรกนะครับ ก็คือจุดที่อยู่บนแกน จุดอะไรอยู่บนแกน x จุด E อยู่บนแกน x เข้าใจไหม จุด E อยู่บนแกน x จุด E จะมีแต่ค่า x ตอบเท่าไหร่ 2 0 0 จำไว้นะ จุดที่มันอยู่บนแกนน่ะ มันจะมีแต่ค่านั้นค่าเดียวเลย ค่าอื่นจะเป็น0หมด โอเค จุดอะไรอยู่บนแกน y จุด G อยู่บนแกน y ก็จะมีแต่ค่า y เท่าไหร่ครับ 0 5 0 ใครจะไปกล้านั่งตรงนี้เนาะ จุดอะไรอยู่บนแกน Z
จุด C
จุด C อยู่บนแกน Z ก็จะมีแต่ค่า Z เท่าไหร่ครับ โอเค 0 0 3 นะ จุดชนิดที่2คือจุดที่อยู่บนระนาบ นักเรียนต้องรู้จักระนาบด้วยนะระนาบแปลว่าแผ่น เช่น แผ่นนักเรียนดูที่กล่องรูปกล่องรูปนี้นะ กล่องนี้เนี่ยแผ่นข้างล่างเนี่ยแผ่นข้างล่าง แผ่นข้างล่างเรียกว่าระนาบอะไร ระนาบ xy เข้าใจไหมโอเค แผ่นฝั่งนี้ล่ะ แผ่นฝั่งนี้เรียกว่าระนาบอะไร ระนาบ xz ถูกต้อง แล้วก็แผ่นข้างในนี้ล่ะ แผ่นข้างในนี้เรียกว่าระนาบอะไร yz เข้าใจไหมโอเคนะมันเป็นมีระนาบ xy มีระนาบ xz แล้วก็มีระนาบ yz นะ โอเค คราวนี้คำถามนะครับ จุดนี้จุด F นะ จุด F อยู่บนระนาบอะไร จุด F ตรงนี้อยู่บนระนาบ xy เพราะฉะนั้นจะมีค่า x กับค่า y เข้าใจไหม จุด F นะครับ อยู่บนระนาบ xy นะ มีเฉพาะค่า x กับค่า y ตอบครับ
250
2 5 0 จุด D อยู่บนระนาบอะไรจุด D จุด D อยู่บนระนาบ xz เข้าใจไหมโอเคเอาตอบซิ จุด D เป็นอะไรจุด D
203
2 0 3 ถูกต้อง จุดสุดท้ายจุด B ตอบซิ จุด B อยู่บนระนาบอะไร
X Z Y
จุด B อยู่บนระนาบอะไร yz นะ ก็จะมีค่า y กับค่า z ตอบครับ 0 5 3 โอเค